สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลค่ะ ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและคณะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 โดยได้วางพานพุ่มสักการะอนุสาวรีย์วีรไทย 2484 หรือว่าอนุสาวรีย์พ่อจ่าดำ วางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านกำลังพล โดยกองทัพภาคที่ 4 มีหน้าที่ปฏิบัติตามภารกิจของกองทัพบกในการเตรียมกำลังใช้กำลังและพัฒนาประเทศโดยในสายงานกำลังพลได้มุ่งเน้นการส่งเสริมศักยภาพของกำลังพลให้มีความรู้ความสามารถ มีสุขภาวะที่ดี และดำเนินงานภายในระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการปฏิบัติงานด้านกำลังพลที่สำคัญประกอบด้วย การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การเสริมสร้างศักยภาพและความพร้อมของกองทัพเพื่อการป้องกันประเทศ อาทิการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการ ทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ ซึ่งมียอดผู้สมัครในปีนี้ร้อยละ 56.77 รวมถึงโครงการส่งเสริมสุขภาพกำลังพลผ่านโรงพยาบาลค่ายทหารในพื้นที่ การพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน กิจกรรมพัฒนาแม่บ้านอาสาการพัฒนาครูต้นแบบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ต่อมาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและคณะได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ร่วมกับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นใกล้ชิดเสมือนหนึ่งครอบครัวเดียวกัน โดยเมนูอาหารนะคะมีข้าวน้ำพริก ปลาไข่ทอดยอดชะอมค่ะกะทิยอดมะพร้าวใส่กุ้งแล้วก็อาหารหวานเป็นลอดช่องกะทิสด ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมกันมากในภาคใต้ ถูกใจน้องทหารใหม่ทุกคนนะคะ โดยจะเห็นได้จากการน้องที่น้องๆทหารยืนรอเข้าแถวเพื่อเพิ่มอาหารเป็นรอบที่ 2ระหว่างนั่งรับประทานอาหารค่ะพลเอกสุขสารได้พูดคุยซักถามถึงความเป็นอยู่ หากเดือดร้อนหรือไม่สบายใจ สามารถบอกให้ผู้บังคับบัญชารับทราบได้ทันที พร้อมทั้งแนะนำค่ะให้น้องๆทหารใหม่ที่สนใจจะรับราชการทหารต่อ สามารถที่จะสมัครสอบได้จากนั้นได้ไปตรวจเยี่ยมสถานีการฝึกและพบปะครูฝึกทหารใหม่ของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกนาย ต่อมาคณะได้ไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลทหารบกที่ปลดประจำการทุกพลภาพและครอบครัวโครงการเลี้ยงปลาในบ่อดินของนางสาวนิตยาเฉลิมวันบุตรสาวของจ่าสิบเอกสุเทพหม่อมปลัดผู้พิการข้าราชการบำนาญซึ่งได้ปรับแต่งพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลาดุก 20,000 ตัวบริเวณหลังบ้านคาดว่าสามารถส่งขายได้ในตลาดสดตัวเมืองกิโลกรัมละ 40 บาทซึ่งเป็นรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวจากนั้นคณะได้ไปยังโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่ 4 ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกในปีนี้โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธยังได้จัดแพทย์และการตรวจสาขาเฉพาะทางลงไปให้การตรวจรักษาให้กับทุกโรงพยาบาลในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 และได้ขยายต่อยอดไปที่กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรโดยได้อนุมัติของแม่ทัพภาคที่ 4 ให้เป็นศูนย์ตรวจสุขภาพกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าและได้พัฒนาแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่กำลังพลสามารถที่จะติดตามผลการตรวจผ่านโทรศัพท์มือถือส่งผลให้สามารถค้นพบผู้ที่มีความเสี่ยงและนำกลับมารักษาก่อนส่วนศูนย์ปฏิบัติการโลกลมร้อนกองทัพภาคที่ 4 โรงพยาบาลกองทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 จำนวน 6 โรงพยาบาลรับผิดชอบหน่วยฝึก 42 หน่วยมีผลลัพธ์ที่ดีไม่พบผู้ป่วยที่มีภาวะบาดเจ็บจากความร้อน ส่วนชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะได้ร่วมมือกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยพื้นที่เขตภาคกลางของสปป.ลาวจัดประชุมหารือค่ะแนวทางการป้องกันและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายชายแดนไทยลาวประจำปี 2566 การประชุมมีพลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นประธานฝ่ายไทยพร้อมด้วยพลจัตวากูดพรมมาหัวหน้าทหารกองบัญชาการทหารแขวงไซยบุรีหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประธานฝ่ายลาวเพื่อหารือแนวทางการป้องกันปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวและสกัดกั้นความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติภายใต้อธิปไตยของแต่ละฝ่ายถือเป็นโอกาสอันดีนะคะในการแสดงถึงความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามลำแม่น้ำโขงที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเพื่อทำให้ชายแดนไทยลาวเป็นชายแดนแห่งมิตรภาพสันติภาพและการร่วมมืออย่างแท้จริงซึ่งจะส่งผลให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดตามชายแดนไทยลาวบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศที่จะร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในอนาคตต่อไปด้วย โอกาสนี้พลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในฐานะหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนร่วมกับพลจัตวากุดพรมมาหัวหน้าการทหารกองบัญชาการทหารแขวงไซยบุรีหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยพร้อมด้วยคณะฝ่ายลาวและคณะนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 5 ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาอุปกรณ์กีฬาเครื่องทำน้ำเย็นและอุปกรณ์สนับสนุนการเรียนการสอนให้กับคณะครูและน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านปากถวยและโรงเรียนบ้านเชียงยืนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม และยังได้ร่วมกันมอบพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพันธุ์กบและพันธุ์เป็ดเทศกบินบุรีมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นผลผลิตจากโครงการฐานพันธุ์ดีกองพลฐานราบที่ 3 เพื่อนำไปเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณภาพในหมู่บ้านชุมชนสร้างความมั่นคงทางแหล่งอาหารแล้วก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านในชุมชนเป็นการขยายผลไปสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามภารกิจของกองทัพบกนะคะในการใช้ศักยภาพสัตว์บรรทุกต่างลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไปติดตามได้เลยค่ะ
จากนโยบายของกองทัพบกในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ชายแดน กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก ได้ทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อดูแลพื้นที่รับผิดชอบมาอย่างต่อเนื่อง โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ได้มีความห่วงใยต่อกำลังพลของกองกำลังป้องกันชายแดน ที่ทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีลักษณะภูมิประเทศยากลำบาก ทั้งภารกิจปกป้องอธิปไตย การสกัดกั้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย ตลอดจนการลักลอบเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติ จึงได้สั่งการให้นำเครื่องมือและทรัพยากรที่มีเข้าเสริมการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพล รวมถึงการนำสัตว์บรรทุกต่างมาเสริมในภารกิจเฝ้าตรวจชายแดน ช่วยขนย้ายบรรทุกสิ่งอุปกรณ์ แบ่งเบาภาระของกำลังพลในการเดินเท้าลาดตระเวนตลอดแนวชายแดน ตลอดจนดำรงความต่อเนื่องในการลาดตระเวนให้ได้ระยะที่ไกลขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ลำน้ำ ภูเขาสูงชัน หรือพื้นที่ที่มีข้อจำกัดยากต่อการเข้าถึง รวมทั้งการขนส่งน้ำและเสบียงให้กับฐานปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ยานพาหนะไม่สามารถเข้าถึงได้ โดยสัตว์บรรทุกต่างดังกล่าวได้ถูกฝึกฝนให้ปฏิบัติภารกิจดูแลแนวชายแดน สามารถร่วมปฏิบัติการและเสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้กองกำลังป้องกันชายแดนยังได้ใช้สุนัขทหารเสริมการปฏิบัติในภารกิจสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย และการลักลอบผ่านแนวชายแดนอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มีนโยบายให้ดูแลสัตว์ปลดประจำการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการสัตว์ทหารบกที่ยังสามารถปฏิบัติงานได้ โดยได้ส่งมอบให้กับหน่วยงานราชการที่มีความประสงค์จะนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อนำไปใช้ในพื้นที่ธุรกันดาร พร้อมทั้งได้จัดทำบันทึกข้อตกลงกับหน่วยงานดังกล่าว อาทิ สนับสนุนล่อปลดประจำการให้กับโรงเรียนบ้านแม่ลานหลวง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้ในการขนส่งสัมภาระสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังสนับสนุนล่อปลดประจำการให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อใช้ในการขนส่งยาเวชภัณฑ์และวัคซีนสำหรับให้บริการประชาชนเชิงรุกเป็นประจำทุกเดือน เป็นการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่มีชีวิตที่ปลดประจำการแล้วไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ธุรกันดารต่อไป เพื่อเป็นกองทัพบกที่เข้มแข็งและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
คณะผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายต่างประเทศประจำประเทศไทยนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 ค่ะและรับทราบถึงแนวทางการแก้ปัญหาของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายต่างประเทศประจำประเทศไทยเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมชมหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 4 เพื่อเชื่อมไมตรีและพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพลตรีประกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 และนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงกำลังพลให้การต้อนรับโดยมีผู้ช่วยทูตทหารฝ่ายต่างประเทศประจำประเทศไทยเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 14 นายทั้งนี้ต่างมีความห่วงใยถึงสถานการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกรณีพิเศษโดยมีการสอบถามถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาพื้นที่ที่จะนำไปสู่ความสงบในพื้นที่ในอนาคตโดยทางรองแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะได้ชี้แจงถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาซึ่งมุ่งเน้นการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนใช้ยุทธศาสตร์ประชาชนมีส่วนร่วมดูแลชุมชนสร้างความสามัคคีเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอย่างแท้จริงภายใต้บริบทสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งโดยมีศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้การส่งเสริมอาชีพเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไป กองทัพบกนะคะกับกองทัพบกสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะได้สานความร่วมมือและยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลในสายงานกิจการพลเรือน กองทัพบกไทยและกองทัพบกสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ค่ะจัดการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านกิจการพลเรือนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกเพื่อประสานความร่วมมือและยกระดับขีดความสามารถของกำลังพลในสายงานกิจการพลเรือนการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศทั้งในระดับบุคคลและก็ระดับหน่วยที่ปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือน โดยจัดให้มีการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้และก็ประสบการณ์ด้านกิจการพลเรือน การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติกองทัพบก การเยี่ยมชมศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนณกรมแพทย์ทหารบก การเยี่ยมชมโครงการฐานพันดี กรมการทหารช่าง และการชมยุทโธปกรณ์ในภารกิจการบรรเทาสาธารณภัยที่กองพลพัฒนาที่ 1 จังหวัดราชบุรีค่ะ ส่วนโรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกนะคะจัดนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารปฏิบัติการจิตวิทยารุ่นที่ 38 นะคะไปลงพื้นที่จัดกิจกรรมดีๆค่ะปลูกฝังอุดมการณ์สืบสานความสามัคคีให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่จังหวัดลพบุรีค่ะ โรงเรียนกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกได้จัดนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารปฏิบัติการจิตวิทยารุ่นที่ 38นำโดยพันตรีหญิงสุจิตราอิ่มคงรองประธานนักเรียนหลักสูตรปฏิบัติการจิตวิทยารุ่นที่ 38 ปฏิบัติการชุดเสริมสร้างความเข้าใจที่ 3803 ลงพื้นที่จัดกิจกรรมปลูกฝังอุดมการณ์สืบสานความสามัคคีให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่โรงเรียนโคกสำโรงวิทยาตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเริ่มด้วยกิจกรรมสันทนาการต่อด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์เพื่อให้น้องๆได้รู้เท่าทันสื่อแล้วก็สามารถใช้สื่อได้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลไปอย่างรวดเร็วก่อนที่น้องๆนักเรียนค่ะจะได้เข้าร่วมกิจกรรม3ฐานซึ่งในแต่ละฐานได้สอดแทรกข้อคิดเกี่ยวกับความสามัคคีเอาไว้โดยในแต่ละฐานนะคะน้องๆก็ได้ร่วมมือแล้วก็ร่วมใจกันแก้โจทย์ปัญหาที่ได้รับ นอกจากนี้ตลอดการจัดกิจกรรมน้องๆยังได้เพลิดเพลินกับบทเพลงเพราะๆจากหมวดดุริยางค์ศูนย์สงครามพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีค่ะที่ได้มาร่วมสร้างความบันเทิงและความสนุกสนานอีกด้วย ทั้งนี้การจัดกิจกรรมครั้งนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้รับทั้งสาระความรู้และความสนุกสนานและยังเป็นการเสริมสร้างให้เยาวชนซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าต่อไปเกิดความสามัคคีรวมทั้งสำนึกรักและหวงแหนแผ่นดินเกิดและร่วมกันปกป้องและดูแลพัฒนาชุมชนของตนเองให้เป็นชุมชนเข้มแข็งต่อไป ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรีพลตรีมานพแฝดกลางผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวฝ่ายกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวโดยได้รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวกองพลทหารราบที่ 9 และความก้าวหน้าการดำเนินโครงการ 10 โครงการ จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการในจังหวัดกาญจนบุรี 5 โครงการได้แก่นายสิทธิศักดิ์บัวลอย ขายแซนด์วิชไส้กรอกห่มผ้าลูกชิ้นทอดไก่ป๊อปนายสมชายสถาปิตานนท์ปรับปรุงร้านเสริมสวย นายมนัสคงสวัสดิ์ผลิตพวงมาลัยดอกไม้ประดิษฐ์ นายนิพัฒน์ขันตีตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเครื่องอบผ้าต่อยอดเครื่องซักผ้า นางศรีเมืองโพสมโพธจำหน่ายขนมไทยและเบเกอรี่ โครงการในการดูแลของกองทัพภาคที่ 1การดำเนินการโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ในโอกาสนี้คุณนวลพันธ์มั่งคั่งผู้ช่วยโทรคมนาคมจังหวัดกาญจนบุรี ด้านขายและบริการ ผู้แทนบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน พร้อมทั้งคุณสาธิตศรีประเสริฐ หัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลผู้แทนบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ เข้าร่วมรับฟังบรรยายสรุปและก็ตรวจเยี่ยม เพื่อให้กำลังใจคนพิการและครอบครัวค่ะ วันนี้ในอดีต 5 กรกฎาคมมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน VR Soldier ค่ะ 5 กรกฎาคม 2230 เซอร์ไอแซค นิวตัน นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ ตีพิมพ์ผลงานที่สำคัญคือ Principia ออกเผยแพร่เป็นครั้งแรกเนื้อหาในเล่มอธิบายเรื่องกฎความโน้มถ่วงสากล ซึ่งเป็นการวางรากฐานกลศาสตร์ดั้งเดิมผ่านกฎการเคลื่อนที่ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่สำคัญมากที่สุดชิ้นหนึ่งของวงการฟิสิกส์ 5 กรกฎาคม 2531 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินประทับขบวนรถไฟพระที่นั่งไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และบวงสรวงอดีตสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งกรุงศรีอยุธยา เนื่องในการพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกรัชกาลที่ 9 ในพุทธศักราช 2531 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดของพระมหากษัตริย์ไทยที่เคยทรงครองราชย์ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้ว ดิฉันโชติรสสมบูรณ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ